สวัสดีครับผมวี เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดชื่อผิด สวัสดีครับผมวี BIGBoat
ติดช่วงนี้ติดพี่พิธาอยู่
พิธา
มือไม้อ่อน
อยู่กับพี่โหน่ง
<laughs> สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาอยู่ข้างเรือไฮบริดแคท
ครับ
นะครับพี่โหน่ง
ครับ
ลำนี้ที่เราเห็นกันบ่อยๆแต่มันมีประเด็น
ครับ ครับ
ที่เราเคยคุยกันอยู่ว่านักตกปลากลัวมันจะมุด
ครับ
ใช่ไหมครับจริงๆมันไม่มุดโชว์มาแล้ว
ครับ ไม่มีครับเราลุยกันมาแล้วครับครับครับ
ใช่ แล้วก็ตัวเนี้ยที่นั่งมันเยอะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้เหมาะกับการตกปลา
ครับ
พี่โหน่งก็เลยเอาใจนักตกปลา hybrid cat ที่เป็นตกปลาขึ้นมา
ครับ ครับเอาแบบสายจ๋าเลยนั่นน่ะสายจ๋าเลยตกปลาจ๋าเลยลุย
ตกปลาเลย คือมึงร้อนตัวดำเลยแน่นอน
หลักแก๊สเลย
<laughs> นะครับ
<laughs> ครับ
ตอนนี้ ด้วยความที่ท้อง hybrid cat ตัวเนี้ย
ครับ
คือเห็นเองก็อยู่ว่าวิ่งดี
อืม
ประหยัดเครื่อง
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่โหน่งก็เลยออกแบบขึ้นมาว่าเพิ่มอะไรนะพี่โหน่งเพิ่มหัว
ใช่ครับ
ท้องนี่คือยังเป็นท้อง hybrid cat อยู่
ใช่ครับถูกต้อง
อาจจะมีเปลี่ยนแปลงฮอลกลางใช่ไหมนิดน้อยเพิ่ม step
เล็กน้อยครับใช่ครับ ใช่ครับเล็กน้อยครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เรือตัวนี้มันเลยยาวขึ้นมาเป็น27ฟุต
27ฟุตครับ
นะครับแต่ยังติดเครื่องเดียวได้อยู่
ครับ เนื่องจากเราต้องการให้หัวมันเชิดขึ้นเพราะฉะนั้นความยาวมันจะออกมาอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่เอามาทางนี้ครับ
อืม
ทุกคนนึกออกไหมครับว่าท้อง hybrid cat เนี่ยสมมุติว่าความยาวจากหลังไปหน้า
อืม
คือเหมือนตัวตกปลาเลย
อืม
นะครับ
อืม
แต่พี่นง เฉือนตรงนี้ออกแล้วก็ทำให้มันจะงอยขึ้นมาอย่างนี้
คือมันจะสูงขึ้นมันจะสูงขึ้นไปอย่างนี้
จะงอยขึ้นมาอย่างนี้
ครับครับต้องนึกภาพตาม
เพื่อให้หัวมันสูงขึ้น
ใช่มันเลยกลายเป็น 27เพิ่มมาอีก3ฟุต
ใช่ไหม ใช่แต่เวลาท้องที่ปะทะขึ้นก็คือเหมือนกัน
ครับ ที่เดิมครับ
ที่เดิมเหมือนกัน
ที่เดิมใช่ครับ
นะครับ
ที่เดิมครับ
มันก็เลยเป็นอะไรที่ เหมาะสำหรับเรือตกปลาแล้วจะออกไปไกลๆใช่ไหมพี่นง
อืมใช่ครับใช่ครับ
คือก็ต้องบอกว่า ถ้าจะสายลุยตกปลาลุยๆเนี่ย
อืม
หัวมันต้องสูงแบบนี้แหละ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละมันเป็นมันทำให้เรามีความเชื่อมั่นผมก็เข้าใจเรื่องนี้ครับ
อย่างนี้แหละ นะครับ
ครับ
นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมอันนี้ถึงชื่อ Hybrid Cat
ใช่ครับ
นะตกปลาได้จริงๆมันลุยได้
ครับลุยได้ครับครับ
นะครับ ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มน้ำทะเลได้หมดเลย
ครับ ครับ
แต่วันนี้เราไปลองกันดีกว่า
ครับ
แล้วเดี๋ยวผม
สีส้ม
พิธา
<laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่แล้วพิธา
พี่ทามาอีกแล้วพี่ทามาอีกแล้วครับอืม
แต่วันนี้อันนี้จะมีพิเศษกว่า Hybrid Cat ขึ้นมาอีกตรงเรื่องเครื่อง
ครับ ครับ อ๋อเยี่ยมเลย
สามารถติดได้2เครื่อง
ครับครับ
หรือเครื่องเดียวก็ได้
ครับ
ติด3เครื่องก็ได้
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอฮะ
คงไม่มีใครบ้าหรอกนะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าทำไมถึงติด3เครื่องได้ด้วย
เออไปดูไปดู
ไปลงน้ำครับผม
ครับผม
จะขนอะไรไปเยอะแยะครับ
ครับ
อันนี้คืออุปกรณ์กองถ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับทีมงานจอร์จลูคัส
แล้วไอ้ ห้อยๆอยู่นี่ไม่ใช่นะครับ
<laughs>
ไม่พูดไงแล้วพี่ครับฝนจะตกงี้พี่จะแบกขึ้นมาอีกเหรอครับ
กระติกยังชีพฮะ
อืมครับ
คือ ต้องพูดอย่างนี้ตรงๆเลยนะครับ
อืม
เรือพี่โหน่งเนี่ยน้ำมันหมดไม่ว่าเบียร์อย่าหมด
อืม อันนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ได้
ก ลับทันทีเลย อยู่ไหนก็กลับ
กลับ น้ำมันเต็มถังก็กลับ
<laughs> ปลาต่อให้ไปตกปลานะปลายังกินดีอยู่เลยนะ
กูก็กลับ
ถ้าเบียร์หมดกลับ
กลับ
<laughs> เลิกเลิกเลิกกลับ
เป็นญาติกับเป็ดเนี่ย
เราคงจะถ่ายได้แวบๆนะครับเพราะว่า
ครับฝนมาแล้วเนี่ย
มาแล้วฮะหึมแล้ว
อืม
ผมสาบานไว้เยอะด้วย
อืม
ผ่าแน่นอนกู
อืม
ด้อมส้มของเรานะครับอันนี้จริงๆแล้วคุณพิธาเขาสั่งเอาไว้ ไม่ใช่ โลโก้ไม่ใช่พิธา
เอาขึ้นเลย
เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันแปลกมันพิสดารยังไงนะครับลำนี้เดี๋ยวผมลงก่อนตอนนี้ลำนี้ใส่152ตัวนะครับของยามาฮ่า
วิ่งดีคอมพิวเตอร์วิ่งดี
อ่ะเรามาดูตรงนี้นะครับ อธิบาย ทุกท่านจะเห็นตรงนี้ ตรงกลางฮอกลาง ใช่ไหมครับมันก็คือฮอหลอกเหมือน Hybrid Cat ถูกไหมครับพี่โหน่งแต่พี่โหน่งทำข้างให้เป็น transom ด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
มาเลยติด2เครื่องก็ได้เครื่องเดียวก็ได้เครื่องเดียวก็ได้
สองเครื่องก็ได้ครับเครื่องเดียวก็ได้คือเรามุ่งหวังอันแรกก่อน หนึ่งเครื่อง
ใช่
เพราะเราจะอยากให้แบบเอ้ยเราใช้เราไม่ต้องวิ่งไปไกลมากเราติดหนึ่งเครื่องได้แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่ high performance มากๆเราติดสองเครื่องถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ผมรู้พี่โหน่ง
อืม อืม ทำไมอ่ะ
มีคนอยากได้2เครื่องเห็นพิมพ์กันอยู่2เครื่องได้ไหมพี่2เครื่องนี้พี่โหน่งก็เลยจัดให้
ตอนนี้คนที่จองเป็นสองเครื่องหมดนะ
เหรอ จริงๆแล้วอ่ะ
กลายเป็นว่านี่ทำทำไมเนี่ย
จริงๆแล้วไอ้ตรงกลางนี้ใส่บันไดได้นะ
อันเครื่องเดียวเนี่ย ใช่เราใส่บันไดครับตรงนี้ใส่บันไดเดี๋ยวมีฝาปิดนี่แบบเป็นแพลตฟอร์ม
ใส่บันได
swimming ไป
ครับ
อะไรเงี้ยครับ ครับเป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยเป็น2เครื่องซะ
สองเครื่อง
นะครับ
ซึ่งเราจะต้องการค่า High Performance เต็มนะครับ
โอ้อันนี้ห้องขังเหยื่อใหญ่ยังไม่ได้เป็นโอ้ยเดี๋ยวเปิด
ใหญ่มากแต่เรายังไม่ได้ใส่นะเราจะเอาน้ำมันมาเก็บไว้ก่อน จริงๆห้องขังเหยื่อเนี่ยใหญ่จริงๆห้องนี้นะฮะห้องนี้
ใหญ่ ฮะ โอ้โหนี่ตก
นี่สายบู๊
นักตกปลาสายลุยสายบู๊อยู่นานๆ
สายลุย สายลุยของแท้ อยู่ไปเลยฮะ ห้องขังเหยื่อเบลเลอร์นะฮะ
แล้วกว้างก็คือกว้างเท่า Hybrid Cat นั่นแหละ
กว้างเท่าไฮบริด คือสไตล์ตอนนี้เรามีเรื่องพวกนี้อยู่อย่างเช่นว่าเวลาคนไปตกปลามันจะเจอเรือที่โคลงเคลงโคลงเคลงซึ่งเขาก็จะถกเถียงกันในวงการว่าเรืออันนั้นมันอย่างนี้เรือมันนี้เงี้ยคือผมก็เลยทำว่ามันเป็น
ฮะ
cat ไปเลยเพราะ cat เนี่ยสามารถเดินไปไหนแบบระหว่างเรือวิ่งอย่างเงี้ย
เนี่ย เนี่ยเรามาอยู่ข้างเดียวกันหมด
เราไปอยู่ข้างเดียวหมดแล้วก็นิดหน่อยมันเอียงน้อยมากคือมันพูดง่ายๆว่าเขาใช้ภาษากันว่าอะไรนะเรือแข็งน้ำหรืออะไรสักอย่างนะผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่า cat เนี่ยมันก็ไม่เหมือน monohull เลยเพราะมันมีสองทุ่นที่
ใช่
absorb กันอยู่ดันกันอยู่นึกออกไหมเราไปทางนี้ทางนี้ก็กดทางนี้ก็ลงเราไปทางนี้มันก็กดทางนี้ลงทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ถูกนะครับมันจะนิ่งกว่า
มันก็จะช่วย ใช่ครับนักตกปลาก็จะสามารถแบบใช้ชีวิตบนการตกปลาได้ดีขึ้น
นะครับ แล้วอย่างนี้พี่โหน่งทุกคนจะเห็นความแตกต่างระหว่างไฮบริดแคทกับตัวนี้
ถูกต้องครับ
ไฮบริดแคทนี่ที่นั่งนี่ข้างหลัง
ครับ ครับ
อะไรเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่า
คนขับ
เราต้องการตกปลาเราต้องการแบบว่าสายวิ่ง
นักตกปลาไม่นั่ง
ไม่นั่งนะไม่นั่งฮะมีแต่ที่นอนฮะนอนยาวเลยฮะ
เนี่ยที่นอนเนี่ยนอนยาวๆอย่างเงี้ย
นอนยาวๆกันไปครับ
นะครับนักปลาไม่นั่งแล้วก็ร้อนไม่กลัวด้วย
ครับ ไม่กลัวหลังคามีแค่นี้
หลังคาต้องสั้นๆไม่งั้นเดี๋ยวตวัดเบ็ดหักไม่ได้
<laughs> เบ็ดเป็นหลายหมื่น
เบ็ดหลายหมื่น
บอกเมียแค่ 2,000
บอกเมีย 2,000 แล้วลงไม่ใช่คันเดียวนะลงไปนี่10 คัน5 คันเป็นแสนค่าเบ็ด เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้าหน่อยดีกว่าด้วยความยกสูงของมัน
มาตามมาเดี๋ยว เรามีที่โล่งเยอะมากพี่ข้างหน้าก็ใหญ่ข้างบนก็ใหญ่มาก
โอ้โหเยอะมากเยอะมากใหญ่ๆ
นะ ห้องนี้ก็ใหญ่จริงนะฮะเรามีห้องสมอแบบ ยักษ์ยักษ์มาให้หนึ่งห้อง
โอ้โหนี่มัน
โอ้โหน้ำเต็มเลยว่ะเฮ้ย
ไม่ใช่ห้องสมอนี่พี่โหน่งอันนี้มันสระว่ายน้ำอ่ะเนี่ย
น้ำฝนตกเมื่อคืนเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ห้องสมอ
ครับห้องเก็บพวก fender ลึกพี่วีดูดิ ยัดลงไปนู้นลงไปสุดนู้นน่ะเก็บอะไรดีอะเราว่าไง
ถามคำเดียวจะล้วงถึงไหม
ที่เท้าพี่วีลองเปิดดู เก็บปลา
อ๋อมีถังเก็บปลา
เบอร์เรอร์ครับตัวใหญ่ๆเราต้องการเก็บฮะ
ยาวยาวๆนี่มาเหอะ
มาเหอะมาเหอะครับ
ไม่ต้องหั่นครึ่ง
ครับครับมาเต็มเต็มฮะเต็มเต็ม
นะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับพี่โหน่ง
ครับ
ที่ให้ดูมันเนี่ยหมดแล้ว
หมดแล้วไม่มีอะไร
ตรงนี้ก็เป็นถัง service มีแค่นี้เรือตกปลา
เรือตกปลามีแค่นี้ ครับ เอาถังน้ำแข็งมาตั้งเย็บเบาะติดไปปุ๊บเดินทางลุย
เนี่ยให้ดู เนี่ยข้างหน้าก็ไม่มีอะไรถังน้ำแข็งมาตั้ง
ครับครับครับ
เขาต้องการพื้นที่เยอะๆถังน้ำแข็งเขาจะได้เยอะๆเก็บปลาเก็บอะไรของเขา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเพราะกิจกรรมทางการตกปลามันต้องใช้พื้นที่
นี่คือเรือตกปลา ใช่
มันต้องใช้ทุกอย่างเลยเพราะว่าปลาเดี๋ยวนี้ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็จะตกกันใหญ่ขึ้นแล้วออกไปไกลขึ้นเรือลำนี้มันก็เลยออกแบบไปไกลขึ้น
ฮะ
ชายล่องมั่งหรืออะไรมั่งหรือแนวหลักแก๊สมั่งนะฮะมันจะได้ออกไปแบบคือยิ่งไกลปลามันก็ยิ่งใหญ่เราว่าอย่างนั้น
อย่างเงี้ยนะครับ
เนี่ยเรือตกปลาเนี่ยเรารีวิวแค่15นาทีก็จบ
ใช่
หรือ5นาทีก็จบเลย
มัน ไม่มีอะไรมันมีแค่นี้จริงๆ
ครับครับครับแต่ใครอยากเห็นก็แบบดูความเรียบร้อยของมันเขาก็ยังสวยงามตามท้องเรื่องเขาอยู่นะฮะ
นะครับ นะครับ
มันก็จะต้องมีการเอาไปปรับ
ไปแต่งไปอะไร
แต่งกันเองมั่งใส่ที่เสียบเบ็ดใส่อะไรคืออันนี้แล้วแต่นักตกปลาละ
ใช่
ทำที่ปักเบ็ดเพิ่มอะไรเงี้ยก็ว่า
บางคนเขาก็ใส่เนี่ยอย่างตรงนี้นะครับที่ปักเบ็ด2
ครับ
อัน
อะไรอย่างนั้น
บางคนอยากได้5 อันมันก็เจาะเข้าไป
เลี้ยงเอาไปเลยเลี้ยง
นั่นก็เจาะกันเป็นหลุมเป็นหลุม
<laughs> เพราะมันเจาะเข้าไปได้เลยมันสามารถแบบเราสามารถทำได้หมดครับครับ
บางคนเขาก็ทำที่อ๋อพี่หนงใส่ไปแล้วนี่ว่าที่เสียบเบ็ดที่หลังคา
ใช่ครับ ครับ มีครับมีให้ด้วยครับมี
ติดบางคนก็เอาไปติดสปอตไลท์ติดไฟส่องหมึกแล้วแต่
ป้อมก็เล็กๆครับเนี่ยพี่เก๋ป้อมเล็กๆมีเล็กเล็กกว่าในทุกรุ่นเลยนะ
มีห้องน้ำไหมนะพี่โหน่ง ห้องน้ำเหรอ
เล็กจริงๆเลยเนี่ยยังไม่ได้ทำไม่เสร็จนะฮะก็เล็กแต่ก็เข้าไปมีส้วมเตี้ยๆไปนั่งเอานึกออกไหมก็คือฉุกเฉินก็เอาฉุกเฉินก็ต้องได้ละนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเลยเรือตกปลาเนี่ยป้อมเขามีแค่นี้เอง นะฮะส่วนใครจะอยากจะเพิ่มเติม อยากจะหลังคาเพื่อการนี้ก็ต้องเริ่มคิดกัน
เริ่มคิดเอาเอง
แต่เรือจริงๆเนี่ยเรือนักตกปลาจริงๆอย่างของเมืองนอกเขาแค่นี้ center control มี
บางคนก็ติด sunshade
ใช่ sunshade ด้านหน้า
ด้านหน้า
ครับ
อะไรเงี้ยนะบังร่มหน่อย
ใช่
ยังตวัดปลาได้อยู่
ไปหลังก็ได้หมด
แล้วแต่ไอเดีย
แล้วแต่ไอเดียครับคือเราออกแบบมาตอนเนี้ย เราชิงเรื่องความ แข็งน้ำไปก่อนเรื่องมาชิงเรื่องการไม่โคลงไปก่อนลำเนี้ยออกแบบมาเพื่อแบบ ไม่โคลงไปก่อน
นี่เรือพี่เทิดมาพอดีเดี๋ยวผมจะให้ไต่โจ๊กสับคลื่นหลังเรือนั้นดู
กันหน่อยเอาเลยไต่โจ๊กมา
ไปไต่โจ๊กจัดให้หน่อยนะครับไปลองดูว่า
ไปแล้ว
วิ่งสู้คลื่นเป็นยังไง
สู้คลื่นของเรือพี่เทิดเลยครับ พี่เก๋มานี่นี่นี่
รอบเท่าไหร่ครับไต่โจ๊ก
4,000ครับผม
รอบ 4,000 ความเร็ว โอ้ยไม่รู้สึก
23น็อตครับ
23 น็อต 4,000 โอ้โหอันนี้คือเขาแกล้งเราหรือไงครับพี่หนุ่ม
เขาอยากสร้างคลื่น
เขาอยากสร้างคลื่นให้เราใช่ป่ะเขารู้ว่าเราอยากโดนคลื่น
เราโดดนะคือจะนุ่มมากพี่บีเราจะนิ่มนวลมาก
นิ่มนิ่มนี่เรายืนอยู่หัวเรือนะ
นี่คือสไตล์ cat เลย cat ก็คือนิ่มแล้วเราเดินไปไหนเราไม่ต้องกลัวมันจะโคลง
ใช่
เราก็วิ่งของเราไปเรื่อยเปื่อยได้นะฮะอันนี้คือสบาย cat เนี่ยไต่โจ๊กเนี่ย เขามาช่วยงานเรานะฮะที่มาเขามาจากกระบี่เลย
ลูกค้านี่ทิ้งเลยใช่ไหม
ทิ้งเลยฮะเมียมือนี่ทิ้งเลย
ทิ้งหมดเลย
เมียทิ้งเลยฮะไม่รู้เลยฮะเนี่ยตอนนี้ตายแน่นอนเลยเนี่ย
โอ้นี่คลื่นใหญ่นะบอกตรงๆว่านี่คลื่นใหญ่ใช่ไหมยังนิ่งๆอยู่นะครับ โอ้ พลังยามาฮ่า152ตัวนะครับ